ถ้าพูดแบบยังไงอ่ะบ้านๆก็โปรไฟล์ก็เหมาะสมกันทั้งคู่
เป็นคนสนิทกันค่ะ
ที่คนชอบถามว่าเอาเราไม่ห่วงลูกสาวเหรอ ห่วงนะ
เป็นเรื่องของวัยรุ่นนะครับไม่ได้มีเรื่องอะไรผิดปกติแล้วก็ จริงๆก็ถ้าพูดแบบยังไงอ่ะบ้านๆก็โปรไฟล์ก็เหมาะสมกันทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนกันเพราะว่าอายุ16กับ18 19มันยังไม่มีบทสรุปหรอกเพียงแต่ว่าก็หวังว่าทุกอย่างมันคงจะราบรื่นไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้ามีอุปสรรคก็ต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตทั้งสองคนนั่นแหละ
หลังจากมีข่าวได้ถามน้องบ้างไหมคะหรือว่าคุยกันตลอดเลย
ก็มันก็อยู่ก็เจอฮะก็เจอทั้งพ่อฟุกแม่โบแล้วก็ ครอบครัวก็ทานข้าวด้วยกันแล้วก็ hang out ด้วยกันแล้วก็ ก็คือครอบครัวก็ค่อนข้างจะคุ้นกันไม่ได้เป็นเรื่องไม่ใช่คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกันเลยใช่ใช่ก็จริงๆแล้วเขาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอ่ะก็เจอกันแทบจะวันเว้นวันอยู่แล้ว
ไว้ใจได้ แล้วมิย่า สรุปแล้วสถานะอะไรฮะสมมติคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้
เอาดูคนลุ้นเต็มเลย
ก็คนรู้เยอะก็จริงๆก็เป็นคนสนิทกันค่ะ ก็อย่างที่คุณพ่อบอกอุ๊ย
คุยกันอยู่
ใช่เอามา
คุยไหมเป็นคนคุย
เนาะก็ เหมือนคุยกันเนาะไม่รู้อ่ะเราก็ไม่รู้สถานะเด็กเดี๋ยวนี้เขาต้องใช้คำว่าอะไรเนาะ
ก็สนิทกันค่ะสนิทกัน มี
ถามเลยไหมฮะ
โอ้จังรู้ทุกเรื่องเพราะว่าตั้งแต่คืออย่างที่พี่พีทบอกอ่ะเราเห็นเด็กๆกลุ่มนี้มานานแล้วค่ะเขาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วก็
ถาม
เวลาน้องเด็กๆที่บ้านมีอะไรเขาจะเล่าให้พ่อแม่ฟังอยู่แล้วอย่างสมมติว่าไปเที่ยวกับเพื่อนมาเนี่ยขึ้นรถมา เราไม่ต้องถามเลยขึ้นมาปุ๊บเขาจะเล่าก่อนเลยว่าวันนู้นอย่างวันนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตบ้างเราจะรู้เรื่องทุกๆอย่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราก็เลยอย่างที่พี่พีทบอกอะว่า อยู่ในสายตาพ่อแม่ทุกๆอย่างแล้วก็ เด็กๆก็เป็นเด็กที่น่ารักเขาเรียกว่า ใช้คำว่าอะไรดีอะ
น่าเอ็นดู
เป็นเด็กดีทุกๆคนอ่ะเราก็เลยไม่ได้เป็นห่วงอะไรแล้วเราก็เชื่อใจลูกเชื่อใจลูกเพื่อนลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงถามอันนี้เป็นอีกคำถามที่คนชอบถามว่าเอาเราไม่ห่วงลูกสาวเหรอ ห่วงนะคำว่าเป็นมองว่าคำว่าห่วงเนี่ยมันไม่ใช่คือการห้ามคำว่าห่วงเนี่ยคือการที่เราปล่อยให้ลูกทำอะไรอิสระตามความคิดเขาแต่อยู่ในกรอบและ ในขอบเขตที่ผู้ใหญ่รับรู้และเห็นแล้วก็ถูกต้องไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเงี้ยคือเราห่วงในเรื่องแบบนั้นมากกว่าก็คือเขาเรียกดูแลใกล้ชิดมากกว่าค่ะ
เรียกว่าถ้าพากันไปในทิศทางที่ดีก็พร้อมสนับสนุนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเนาะมันเด็กวัยรุ่นอ่ะทุกๆคนก็ต้องผ่านจุดนี้มามันคือการมันคือหนึ่งส่วนหนึ่ง ในการใช้ชีวิตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าลูกไม่ได้ปิดบังหรือไม่ได้ไปทำอะไรเสียหาย เราเป็นพ่อแม่เราไม่ได้ปิดกั้นอะไรอยู่แล้วค่ะ
ชีวิตวัยรุ่นนะครับมันถ้าห้ามมันก็ผมว่าจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมนะฮะเราคนรุ่นใหม่โดยครอบครัวผมจะถ้าสังเกตเราก็จะอยู่ในวิธีการเลี้ยงลูกแบบใหม่ๆเพราะฉะนั้นก็ใช้คำว่าเราต้อง รับรู้แล้วก็ยินดีแล้วก็ถ้ามันไม่มีอะไรเสียหายก็สนับสนุนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันต้องมาปฏิเสธมันไม่ใช่ยุคเก่าแล้วที่แบบ พ่อกับแม่ต้องเป็นเจ้าขุนลุนนาย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ